สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้สาวขอนแก่นกสิมาพากิน ลาบหนวดหมึกกระดองจ้ะเข้าไปลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะจ้าเนาะ ก่อนอื่นเราก็ใส่หนวดหมึกกระดองลงไปเลยจ้าพี่น้อง หนวดหมึกกระดอง สดๆเลยนะคะเอาไปลวกก่อนจ้ะ สดหวานๆกรอบๆไปลวกก่อนนะคะ ข้าวคั่วลงไป ตามด้วยพริกป่นค่ะ น้ำปลาร้าค่ะขาดไม่ได้นะคะใส่นิดหน่อยจ้ะเพื่อความนัว น้ำปลาค่ะ ผงนัวจ้ะพี่น้อง ขออภัยด้วยจ้ะกล่องสั้นนิดนึง เห็นแล้วน้ำลายแตกอยากเอาข้าวเหนียวกุ้ย แซ่บบ่พี่น้อง มะนาวค่ะใส่ลงไปเลย มะนาว หอมแดงหั่นค่ะพริกหั่นค่ะ กินน้ำกันเด้อจ้าพี่น้อง จวดจวดน้ำกันเด้อ โอ้ยมันถึงจะแซ่บค่ะเนาะ น้ำลายแตกขาแล้วข้างนี้ ชิมกันเด้อจ้า แซ่บ แซ่บแซ่บ หอมผักชีหั่นโรยลงไปแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ย เผ็ดแซ่บ นัว เอาละจ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ สาวขอนแก่นก็สิมาพากินลาบหนวดหมึกกระดองจ้ะ ลาบหนวดหมึกของเฮาก็พร้อมแล้ว เฮามาลงมือกินกันเลยเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ก็สิมีเมนูมานำเสนอเป็นแกงเส้นนำเด้อจ้ะ แกงวุ้นเส้นใส่ไก่ค่ะ ร้อนเลยค่ะ ลาบหนวดหมึกค่ะ หมึกสดๆ กรอบๆ แซ่บจ้า แซ่บเวอร์ เวอร์วังอลังการ เผ็ดๆ จักหน่อย ผักของเฮาก็สิมีแตงจ้า อันนี้ก็จะเป็นสลัดแก้วนะคะ สลัดแก้วค่ะ ผักโครงการหลวงค่ะ ปลอดสารพิษ อันนี้ก็สิเป็นถั่วลันเตาจ้ะ หวานกรอบ แซ่บจ้า กับป่นกับแจ่วกับลาบปลาดุก ลาบหมู แซ่บ เช่นเคยค่ะ มะระขี้นกค่ะ แล้วก็จะมีสลัดจ้ะ สลัดมะเขือม่วง อันนี้ก็แซ่บด้วยจ้ะ กินกับลาบแซ่บๆ พร้อมแล้วเราก็ลงมือกินกันเลยจ้ะ น้ำลายแตกแล้วพี่น้องเอ้ย หิว <laughs> บ่ทันกินข้าวแช่อยู่มื้อนี้ อีกอย่างหนึ่งขาดบ่ได้เลยจ้ะ ข้าวเหนียวอีแม่ มาเด้อจ้าพี่น้อง มาแซ่บนำกันจ้า มาแซ่บมานัวนำกันเด้อ ก็ใส่มือซะเนาะ ถนัดมือ หวานกรอบ แซ่บพี่น้อง ทาอยู่เด้อจ้ะ ผู้ใดบ่เคยเฮ็ด เฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ ลาบหมึก มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันจ้ะ ใส่น้ำแกงเส้นก่อน มันก็นัวนัว นัวปลาแดก คุยกันเด้อพี่น้อง คุยเส้น เห็นแต่ยาวๆ <laughs> เป็นแนวแซ่บๆ มากินนำกันนะจ้าพี่น้อง มาแซ่บมานัวนำกัน พากันกินข้าวกันไป คิดหาแนวพาพี่น้องเฮ็ด ก็เลยได้นี่ล่ะจ้ะ มีหมึกอยู่ในตู้เย็น เอามาลาบเบิ่งก่อนนะ เข้าท่าอยู่จ้ะ แซ่บอยู่ คุยแกงเส้นมากๆ ก็คุยแกงเส้นใส่ไก่ เนาะ มา แกงเส้นกะนัวพี่น้อง ลาบหมึกกะแซ่บ แซ่บมันนัว หมึกเน้นๆ เผ็ดพี่น้อง เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัว หวานดี แซ่บแฮงแซ่บขาดพี่น้อง ขาดแต่บ่มีหมู่กิน บ่มีผู้มาญาด โอ้ย เผ็ดเด้บัดนี้ เผ็ดนัว เผ็ดนัวจ้ะ ลาบมันก็ต้องใส่ปลาร้านิดนึงนะจ๊ะ นัวเลย ซดน้ำ น้ำโกกๆ ลองคอดีๆ พี่น้อง แซ่บนัว แซ่บนัว แซ่บนัวทั่วไทย ขาดบ่ได้น้ำปลาแดกเจ้าของนี่ ต้มเองมันจั่งได้ดังใจ จะค่ำนะพี่น้อง จวดๆ จะค่ำนะ เฮ้ย เผ็ด เอาล่ะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้จั่งใดก่อนสิไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้สาวขอนแก่นนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้กันจ้า สวัสดีจ้า